สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เสียงก็บ่ค่อยมีปานใดเด้อพี่น้องเด้อกำลังซวงไข้พี่น้องแต่ว่าก็เสียงหาย <laughs> อยากหัวบ่พี่น้อง คิดฮอดพี่น้องก็เลยมาเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดหลายก็ว่าสิพักจักอาทิตย์หนึ่งล่ะพี่น้องก็นี่ก็สี่ห้ามื้อแล้ว <laughs> ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวเนาะค่ะเนาะเป็นอาหารเบาๆเด้อพี่น้องอาหารย่อยง่ายๆเนาะค่ะเนาะ น้ำหนักมนลงพี่น้องเอ้ยลงตั้งสี่ห้าโลพี่น้อง ก็สิเป็นนึ่งปลาพี่น้องค่ะนึ่งปลานิลเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งมนต์จะเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ นึ่งปลานิลแล้วก็ แจ่วอันนั้นพี่น้อง แจ่วอัน แจ่วเปรี้ยวหวานนะคะ แจ่วซีฟู้ดโอ้ยเนาะ สมองข่อยไปเบิดล่ะ หอมหอมพี่น้องแล้วก็ เห็ด เห็ดหยังพี่น้องนี่ฮู้บ่นี่ นี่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 เห็ดขอนสนค่ะพี่น้องเห็ดขอนสนเฮาเนาะค่ะเนาะ มาพี่น้องจ้าบัดนี้มามากินข้าวนำกันได้อจ้าเด้อมากินข้าวนำมนต์พี่น้อง ขอบ่ทันซิมได้พี่น้องหนึ่งปลามันนัวบ่ ใส่ซ้อนก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ย อดทนฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อเสียงแหบๆนี่ อื้อหือพี่น้องเอ้ยนัวแฮง แซ่บ อืมอืมแซ่บแซ่บ อื้อหือสิกินเบิดบ่เนาะข้าวพี่น้องก็กินข้าวบ่ได้พี่น้อง อือหือ แซ่บโอ้ยเผ็ด มีแต่ดอกจุ่มๆเลยพี่น้องเนี่ย อืม แซ่บ ก็สิมีกะหล่ำนำเด้อพี่น้องจ้ากะหล่ำแล้วก็ ผักกาดขาวเนาะจ้ะเนาะนี่ ผักกาดขาว แซ่บ อือหือ กินเบิดเบิดเบิดขาวเบิดแน่นอนแซ่บปะนี่ พี่น้องเอ้ย พี่ โอ้ยเผ็ดแน่พี่น้องบ่ได้กินเผ็ดมาหลายมื้อละ อื้อหือ ข้าวสวยฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง อืม เนาะ อยากหัวเสียงเจ้าของคือกันเด้อพี่น้อง แฮบปานใดก็มา อืม มาเด้อจ้าแม่แม่ ป้าป้าเอื้อยเอื้อย เอ้ยลุงคนงามมาเด้อเอ้ยลุง มาเด้อป้ามาเละ มาเด้ออีแม่หมาป่า มาเด้อจ้ามาเด้อ มาเด้อเอ้ยแอล มานะคะพี่แอลมากินด้วยกัน อืม ถือกินแห้งแสบพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนกินลงไปติดคอพี่น้องเอ้ยข้าวกินบ่ได้เลย สามมื้อกินข้าวเทื่อหนึ่ง แซ่บ ใส่หลายๆเนื้อปลา พี่น้องจ๋า เสียงแหบเพราะมันเป็ด พี่น้องมาเนี่ย ส่งเด็กน้อยนักเรียนแล้ว ข่อยละไปหาหลังบ้านไปเลาะหลังบ้านพี่น้องข่อยเอาหมาข่อยไปย่าง ก็พอประมาณหกเจ็ดดอกนี่แหละพี่น้องข่อยก็เลยปล่อยเพิ่นใหญ่ แบบว่ามัน มันอยากได้ฝนพี่น้องมันอยากออกแห้งเห็ดน่ะ คันฝนตกมามันคือสิออกพึบเลยพี่น้อง หนาวมันก็ออกได้พี่น้องเห็ดเมืองนอก มันมักหนาว แต่ว่าขอแต่ฝนตกนะพี่น้องจ๋าเนาะ โอ้ยเสียงเอ้ย เขาลืมมาผักกาดดอกมาหนึ่งใจพี่น้อง อืม หวานฮะ กะหล่ำกะหวาน เป็นเมนูที่บ่ได้กินเป็นเดือนสองเดือนล่ะ หนึ่งปลาพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน พี่พี่น้อง ใส่สี่ห้าดอกเลย หมกคือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย ตุ้มๆจังซี่นี่ บ่เหลือ แซ่บแท้ๆ เผ็ดพี่น้องบางอย่างนี่แวะกินน้ำ <laughs> แวะกินน้ำข้างทาง <laughs> เอ้ย อืม เบิดบ่น้อข้าวนี่เนาะ อืม รสชาติคือเห็ดปวกพี่น้องจาน ขามันคือคือกันได้อพี่น้องเห็นบ่ ขอสิจีกให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ขามันเป็นเสียนๆลงมานี่คือเห็ดปวกนี่เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย นี่ มันจะคล้ายๆกันเลยค่ะ รสชาติก็คล้ายๆกัน แซ่บ หนำก๊อบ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 เลยพี่น้องเอ้ย เก็บคือเขาเจ้าเด้เห็ดนี่พี่น้อง มันอยู่ไสมันออกอยู่ไสบอกข่อยแหน่ อืมลืมเอิ้นเพื่อนนิตยากินข้าวนำมาเด้อนิตยาจอห์นสัน <laughs> มาเด้อมาเด้อ ลืมเธอแนวใดนี่ เอาละจ้ะพี่น้อง คิดว่าแต่สิบ่เบิดพี่น้อง เบิด <laughs> ก่อนอื่นม่วนก็ขอขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้มนเวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาเนาะค่ะเนาะก็ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากพี่น้องล่ะค่ะพี่น้องคะส่วนหนึ่งก็ได้มาจากครอบครัว แล้วก็เพื่อนฝูงนะคะเนาะค่ะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Mon Channel นะคะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ